คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทั้งโลกเคยยกให้เป็นศูนย์กลางของระบบการเงินมานานนับพันปี มันไม่ใช่กระดาษที่พิมพ์เป็นเงิน ไม่ใช่ตัวเลขดิจิทัลบนหน้าจอโทรศัพท์ แต่คือโลหะสีทองที่ฝังอยู่ใต้ดิน ทองคำ ปัญหาคือ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกทั้งโลกถูกบังคับให้เชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐ ผ่านระบบที่ชื่อว่าเบรตตันวูดส์ ทุกประเทศต้องถือดอลลาร์เป็นทุนสำรอง และดอลลาร์เองก็อ้างว่าหนุนหลังด้วยทองคำ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สหรัฐกลับประกาศยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำ โลกทั้งใบถูกบังคับให้เชื่อใจเพียงกระดาษสีเขียวที่ไม่มีทองรองรับ ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ดอลลาร์กลายเป็นอาวุธที่สหรัฐใช้ควบคุมโลก ใช้ในการคว่ำบาตร ใครไม่ทำตามก็ถูกตัดออกจากระบบการเงินโลก แต่ในขณะเดียวกันหนี้สาธารณะของสหรัฐกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พิมพ์เงินไม่หยุดยั้ง แล้วถามจริงๆ คุณผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับ ว่าระบบที่สร้างบนหนี้และความเชื่อใจ มันจะยืนยาวได้จริงหรือ นี่คือจุดที่ทองคำเริ่มกลับมาเป็นพระเอก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันแปด หรือช่วงโรคระบาด ทองคำมักพุ่งขึ้นสูงเสมอ เพราะอะไร เพราะมันคือสินทรัพย์ที่มนุษย์เชื่อถือมานานนับพันปี มันไม่ขึ้นอยู่กับสัญญาของใคร ไม่ถูกพิมพ์เพิ่มได้ตามใจรัฐบาล การเปิดเผยครั้งใหญ่ที่โลกไม่ค่อยพูดถึงคือ หลายประเทศ โดยเฉพาะจีนและรัสเซียกำลังกว้านซื้อทองคำเงียบๆ เพิ่มทุนสำรองทองคำมหาศาล เพราะพวกเขารู้ว่าวันหนึ่ง ดอลลาร์จะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป คุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าทำไมมหาอำนาจถึงทุ่มเทขนาดนั้น แล้วคุณผู้ฟังรู้หรือยัง ว่าธนาคารกลางไทยเองก็มีทองคำสำรองอยู่ในมือเช่นกัน แม้มันจะไม่มากเท่าประเทศมหาอำนาจ แต่คุณเคยคิดไหมครับ ว่าถ้าวันหนึ่งบาทไทยถูกหนุนหลังด้วยทองคำจริงๆ เราจะยืนอยู่ตรงไหนในเกมเศรษฐกิจโลก นี่คือการเปิดโปงครั้งสำคัญ ว่าการกลับมาของทองคำไม่ใช่แค่เรื่องของราคา แต่มันคือสัญญาณลับว่าโลกกำลังจะก้าวสู่การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ เราอาจกำลังจะเห็นยุคที่สินทรัพย์ปลอดภัยที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับมาเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินโลกอีกครั้ง คุณผู้ฟังพร้อมหรือยัง ที่จะเดินทางไปสำรวจรากเหง้าของทองคำ ว่ามันเคยทำลายอาณาจักรมาแล้วกี่แห่ง เคยปกครองโลกเศรษฐกิจอย่างไร และวันนี้มันกำลังจะเปลี่ยนโลกอีกครั้ง แบบที่ไม่มีใครบอกคุณ คุณผู้ฟังครับ จากตอนที่แล้วเราได้เห็นแล้วว่าทองคำไม่ได้ตายไปไหน มันเพียงหลับไหล และกำลังกลับมาเขย่าโลกการเงินอีกครั้ง แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ผลักดันทองคำให้กลับมามีบทบาทสำคัญ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะราคาสวยงามอย่างเดียว มันเกิดจากดอลลาร์กำลังสั่นคลอน ปัญหาใหญ่ที่โลกเจออยู่ทุกวันนี้ คือระบบการเงินสากลแทบทั้งหมดผูกติดกับดอลลาร์ ธุรกิจการค้า น้ำมัน ก๊าซ หรือแม้แต่การกู้ยืมเงินระหว่างประเทศ ล้วนต้องผ่านสกุลเงินสหรัฐ แต่เมื่อใดที่สหรัฐไม่พอใจใคร สิ่งที่เขาทำคือการกดปุ่ม ตัดขาดประเทศนั้นออกจากระบบการชำระเงินโลก คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ แค่ไม่กี่คลิกในระบบการเงิน ก็สามารถทำให้ประเทศทั้งประเทศเป็นอัมพาตทางเศรษฐกิจได้เลย นี่แหละที่กลายเป็นความขัดแย้ง เพราะประเทศต่างๆ เริ่มรู้สึกว่าการพึ่งพาดอลลาร์มากเกินไป คือการยอมมอบกุญแจห้องเก็บสมบัติของตัวเองให้คนอื่นถือ แล้วคุณผู้ฟังคิดไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งกุญแจนั้นถูกล็อกจากภายนอก เราจะทำอะไรได้บ้าง เราแทบไม่มีอำนาจต่อรองเลย แต่คุณผู้ฟังครับ ความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้คือ หลายประเทศเริ่มขยับตัวหนีออกจากกรงขังของดอลลาร์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจีนที่ผลักดันเงินหยวนในการค้าระหว่างประเทศ รัสเซียที่หันหลังให้ระบบการเงินตะวันตกหลังถูกคว่ำบาตร หรือแม้แต่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่เริ่มจับมือกันหาทางเลือกใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา การซื้อขายพลังงานโดยใช้เงินตราท้องถิ่นและทองคำเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆ โดยที่สื่อกระแสหลักแทบไม่พูดถึงเลย และนี่คือจุดหักมุมครับ เมื่อโลกทั้งใบเริ่มตั้งคำถามกับดอลลาร์ ความมั่นใจที่เคยเป็นเสาหลักก็เริ่มสั่นสะเทือน เพราะเงินที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด มันคือหนี้ที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ทองคำกลับเป็นสิ่งที่จับต้องได้ มีจำนวนจำกัด ไม่สามารถสร้างขึ้นมาด้วยการพิมพ์กระดาษ คุณผู้ฟังลองถามใจตัวเองดูสิครับ ว่าถ้าคุณต้องเลือกถือหนี้หรือทองคำคุณจะเลือกอะไร และนี่คือเหตุผลว่าทำไมโลกถึงเริ่มหนีออกจากดอลลาร์อย่างช้าๆ แต่มั่นคง เสียงของมหาอำนาจกำลังถูกท้าทายโดยก้อนทองคำเงียบๆ ที่ถูกซ่อนไว้ในห้องนิรภัยทั่วโลก แต่เรื่องนี้ยังไม่จบครับ เพราะในตอนต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปลึกกว่านั้นว่าทำไมทองคำถึงกลายเป็นอาวุธลับในสงครามค่าเงินโลก ใครใช้มันเป็นหมาก ใครคือผู้ได้เปรียบ และใครกำลังจะเจ็บปวด คุณผู้ฟังครับ ในตอนก่อนหน้าเราได้พูดถึงการที่หลายประเทศเริ่มหนีห่างจากดอลลาร์ เพราะไม่อยากตกเป็นเหยื่อของการคว่ำบาตรและการควบคุมทางการเงิน แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่พวกเขาเลือกเป็นทางหนี ไม่ใช่สกุลเงินใหม่ทันที หากแต่คือทองคำโลหะสีทองที่มนุษย์ยกย่องมาตั้งแต่โบราณ ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกการเงินปัจจุบันก็คือ เงินกระดาษหรือแม้แต่เงินดิจิทัลที่ออกโดยรัฐบาล มันไม่มีอะไรมายืนยันมูลค่าจริง ทุกอย่างคือความเชื่อใจ แต่เมื่อความเชื่อนั้นถูกทำลายลง เหมือนลูกโป่งที่ถูกเจาะลมแตก โลกก็ต้องหาทางออกที่มั่นคงกว่า แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมทองคำถึงถูกมองว่าเป็นอาวุธลับ ก็เพราะทองคำคือสิ่งที่ไม่ว่าเวลาไหนก็ยังมีค่า ไม่ขึ้นกับสัญญา ไม่ขึ้นกับการเมือง ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะล้ม เศรษฐกิจไหนจะพัง ทองคำก็ยังเป็นทองคำ ความขัดแย้งมันเริ่มปะทุเมื่อมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ เริ่มใช้ค่าเงินเป็นเครื่องมือโจมตีกัน ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อเกิดวิกฤตทำให้ประเทศที่กู้หนี้ดอลลาร์แทบหายใจไม่ออก สินค้านำเข้าแพงขึ้น หนี้สินบวมขึ้น จนเศรษฐกิจแทบพัง คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับ ว่าหากเราต้องใช้เงินตราของคนอื่นเป็นหลัก แล้วเขาเพียงแค่ขยับนโยบายการเงินเพียงนิดเดียว ชีวิตของคนนับล้านในประเทศเราจะสั่นสะเทือนแค่ไหน แล้วการเปิดโปงครั้งสำคัญก็คือ ทุกครั้งที่เกิดสงครามหรือวิกฤต ทองคำจะพุ่งขึ้นเสมอ เพราะนักลงทุนทั่วโลกต่างหนีจากกระดาษที่พิมพ์ไม่หยุด ไปหาทองที่จับต้องได้ ตัวอย่างชัดเจนคือวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ตอนที่ตลาดหุ้นพังพินาศ ธนาคารล้มละลาย แต่ราคาทองคำกลับทะยานขึ้นเกือบสองเท่า นี่คือหลักฐานว่าเวลาระบบเงินไม่มั่นคง มนุษย์จะกลับไปหาทองคำโดยสัญชาตญาณ แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่น่ากลัวคือการใช้ทองคำไม่ใช่แค่เก็บมูลค่า แต่ใช้มันเป็นเครื่องมือสงคราม ประเทศที่สะสมทองคำไว้มากพอ สามารถใช้มันเป็นอาวุธทางการเงิน เพื่อกดดันคู่แข่ง ยกตัวอย่างรัสเซีย ที่เมื่อถูกคว่ำบาตรพวกเขาไม่ตื่นตระหนก เพราะมีทองคำจำนวนมหาศาลในคลังหลวง ทองคำเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเส้นเลือด ที่ยังคงหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจให้เดินต่อได้ แม้จะถูกตัดขาดจากระบบการเงินตะวันตก นี่แหละครับ คือจุดพลิกผันที่หลายคนไม่เคยรู้ ว่าทองคำไม่ใช่แค่ของสะสม ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่คือเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากสงครามค่าเงินปะทุขึ้นจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงตลาดพลังงาน การกีดกันทางการค้า หรือการใช้มาตรการกดดันทางการเงิน ประเทศที่ถือทองคำมากพอจะอยู่รอด ในขณะที่ประเทศที่ไม่มี อาจถูกบีบให้คุกเข่าในเวลาไม่กี่สัปดาห์ คำถามคือ เราจะอยู่ในฝั่งไหนของเกมนี้ ประเทศไทยจะเป็นผู้ถูกบีบ หรือจะยืนหยัดได้ด้วยทองคำที่เรามีในคลังสำรอง นี่คือเพียงบางส่วนของความจริงที่กำลังเกิดขึ้น แต่ในตอนต่อไปเราจะขุดลึกลงไปอีกระดับ ว่าทำไมจีนและรัสเซียถึงกว้านซื้อทองคำอย่างเงียบๆ และแผนลับนี้มันจะเปลี่ยนสมดุลของโลกอย่างไร คุณผู้ฟังครับ จากตอนก่อนเราพูดถึงทองคำที่กลายเป็นอาวุธลับในสงครามค่าเงินโลก แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้กำลังมีสองมหาอำนาจที่ใช้ทองคำไม่ใช่แค่เพื่อป้องกัน แต่เพื่อโจมตีและเปลี่ยนเกมทั้งระบบเศรษฐกิจโลก ปัญหาคือ โลกปัจจุบันยังยึดติดกับดอลลาร์สหรัฐ แต่จีนกับรัสเซียกลับไม่พอใจกับการที่อเมริกาใช้ดอลลาร์เป็นเครื่องมือบีบคั้น ทั้งสองประเทศนี้เจ็บปวดมามากพอแล้ว รัสเซียถูกตัดออกจากระบบการเงินสากล ถูกอายัดสินทรัพย์นับแสนล้านดอลลาร์ จีนเองก็เผชิญแรงกดดันทางการค้าจากสงครามภาษี และการแทรกแซงด้านเทคโนโลยี คุณผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับ ว่าถ้าคุณถูกใครบางคนกดปุ่มปิดประตูตู้เซฟของคุณ คุณจะหาทางสร้างตู้ใหม่ด้วยกุญแจของตัวเองไหม ความขัดแย้งที่โลกไม่ค่อยพูดถึงคือ จีนและรัสเซียกำลังกว้านซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ส่งเสียง ไม่โฆษณา แต่ตัวเลขการนำเข้าทองคำกลับพุ่งขึ้นทุกปี ทองคำเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อสร้างเกราะป้องกัน ต่อแรงกดดันจากดอลลาร์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การมีทองคำมากพอ สามารถทำให้ประเทศหนึ่งออกสกุลเงินที่มีทองหนุนหลังได้ และนั่นหมายถึงการสร้างอำนาจใหม่ ที่จะทำให้ดอลลาร์ไม่ใช่ราชาอีกต่อไป แต่ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ เมื่อสองมหาอำนาจเริ่มจับมือกัน ไม่ว่าจะเป็นการค้าพลังงานด้วยทองคำหรือการใช้เงินหยวนแทนดอลลาร์ มันไม่ใช่แค่การป้องกันตัว แต่มันคือการประกาศสงครามเงียบต่อสหรัฐอเมริกา คุณผู้ฟังคิดไหมครับว่า หากมหาอำนาจเหล่านี้ใช้ทองคำค้ำยันสกุลเงินของตนเอง โลกการเงินจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ นี่แหละครับ คือจุดหักมุมที่น่าจับตา เพราะหากดอลลาร์เริ่มถูกลดความสำคัญจริง ๆ อำนาจที่สหรัฐใช้ควบคุมโลกอาจค่อยๆ หลุดลอยไป และนั่นหมายความว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแกนอย่างช้าๆ จากสกุลเงินกระดาษที่พิมพ์ไม่จำกัด ไปสู่สินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง และไม่มีใครปลอมแปลงได้ง่าย ๆ อย่างทองคำ แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ คุณผู้ฟังครับ ในเกมที่มหาอำนาจกำลังห้ำหั่นกัน ประเทศเล็กๆ อย่างไทยเราจะอยู่ตรงไหน เรามีทองคำในคลังสำรอง แต่พอหรือไม่ที่จะปกป้องค่าเงินบาทของเรา ในวันที่พายุการเงินโลกโหมกระหน่ำ ในตอนต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปพบกับคำถามที่ช็อกยิ่งกว่า ทำไมบาทไทยอาจกลายเป็นสกุลเงินที่มีทองคำหนุนหลัง และสิ่งนี้จะเป็นโอกาสหรือกับดักกันแน่ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราเห็นจีนและรัสเซีย กว้านซื้อทองคำเพื่อสร้างอำนาจใหม่ในโลกการเงินแล้ว วันนี้เราลองหันกลับมามองบ้านเรา ประเทศไทยเล็กๆ บนแผนที่โลก แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในคลังสำรองของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง ก็มีทองคำเก็บไว้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ปัญหาของเราตอนนี้คือ อนาคตของค่าเงินบาทเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เศรษฐกิจโลกสั่นคลอน ค่าเงินดอลลาร์แข็งบ้างอ่อนบ้าง สร้างแรงกดดันให้ธุรกิจไทยที่พึ่งพาการนำเข้าและส่งออกต้องลุ้นทุกวัน และยิ่งเราอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางเศรษฐกิจ การไม่มีหลักประกันที่แข็งแรง อาจทำให้เรากลายเป็นเป้าการโจมตีทางการเงินได้ทุกเมื่อ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากประเทศไทยเลือกที่จะใช้ทองคำเข้ามาหนุนหลังบางส่วนของค่าเงินบาท มันจะเปลี่ยนความมั่นใจของตลาดโลกทันที เหมือนการบอกว่า เงินของเรามีของจริงค้ำ ไม่ได้มีแค่กระดาษ นักลงทุนต่างชาติจะเริ่มมองเห็นเสถียรภาพ จะเริ่มเชื่อมั่นในค่าเงินบาทมากขึ้น และที่สำคัญ มันจะเป็นเกราะป้องกันเวลาเกิดวิกฤตการเงินระดับโลก แต่ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นเช่นกันครับ เพราะถ้าเงินบาทแข็งค่าจากการมีทองคำหนุนหลัง ใครจะได้ประโยชน์ ใช่ครับ คนที่ถือเงินบาท แต่สำหรับผู้ส่งออกไทยกลับอาจเดือดร้อนทันที เพราะสินค้าของเราจะแพงขึ้นเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นโอกาส อาจกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง การเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ การมีทองคำไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะดีเสมอไป ถ้าเราไม่มีการวางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ไม่มีการบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ทองคำที่เรามีอยู่ อาจไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนบาทให้แข็งแรงได้จริง เพราะปริมาณทองคำในคลังสำรองของไทยยังห่างไกลจากจีนหรือรัสเซียหลายเท่า และนี่แหละครับ คือจุดหักมุม หากวันหนึ่งดอลลาร์อ่อนค่าลงจริง และโลกหันไปหาทองคำ ประเทศไทยจะเผชิญทางเลือกที่โหดร้าย เราจะเสี่ยงปรับโครงสร้างค่าเงินครั้งใหญ่หรือไม่ หรือจะยอมเป็นแค่ผู้ตามในเกมการเงินที่มหาอำนาจเขียนกติกาไว้แล้ว คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือการวางหมากในสงครามพลังงานและอำนาจโลก ทองคำในคลังของเราอาจดูเหมือนก้อนโลหะธรรมดา แต่จริงๆ มันคือกุญแจสำคัญที่จะตัดสินว่า เราจะมีสิทธิ์นั่งโต๊ะเจรจา หรือเราจะถูกบังคับให้เดินตามใครไปตลอด คำถามคือ ถ้าวันหนึ่งมีการประกาศว่า บาทไทยจะถูกหนุนหลังด้วยทองคำ คุณผู้ฟังจะดีใจกับข่าวนี้ หรือจะเริ่มกังวลว่ามันอาจเป็นกับดักที่ทำให้เราเสียเปรียบในเกมโลก แล้วในตอนต่อไป เราจะพาไปดูอีกด้านมืดของสงครามการเงิน ว่ามีกลุ่มทุนลึกลับ และเครือข่ายเงามืดที่ใช้ทองคำเป็นเครื่องมือกดดันโลกอย่างไร และใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนย้ายทองคำมหาศาลเหล่านี้ คุณผู้ฟังครับ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมาเราได้เห็นการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจที่กว้านซื้อทองคำเพื่อสร้างเสถียรภาพใหม่ และเราได้รู้แล้วว่า ทองคำไม่ใช่เพียงแค่โลหะธรรมดา แต่คืออาวุธลับที่ทำให้ดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บนสนามการเงินโลกยังมีอีกหนึ่งผู้ท้าชิงที่เพิ่งเกิดขึ้น และกำลังพุ่งแรงราวพายุ นั่นก็คือเงินดิจิทัล ปัญหาที่แท้จริงของโลกวันนี้คือความเชื่อมั่นในระบบเดิมกำลังพังทลาย คนเริ่มไม่ไว้ใจดอลลาร์ ไม่ไว้ใจรัฐบาล ไม่ไว้ใจธนาคารกลาง แต่ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยีดิจิทัลก็เข้ามาเปิดประตูให้เกิดเงินรูปแบบใหม่ เงินที่ไม่ต้องพิมพ์ เงินที่ไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลใด เงินที่สามารถโอนข้ามพรมแดนได้ในเสี้ยววินาที คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมธนาคารกลางหลายประเทศรีบเร่งพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของตัวเอง หรือที่เราเรียกว่าเงินดิจิทัลภาครัฐ เหตุผลก็เพราะพวกเขากลัวจะสูญเสียการควบคุม ถ้าปล่อยให้เงินดิจิทัลที่ไม่ขึ้นกับใครอย่างบิตคอยน์กลายเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ระบบการเงินที่สหรัฐครองอยู่ก็อาจถูกแทนที่อย่างรวดเร็ว แต่ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่โลกกำลังเดินหน้าไปสู่ดิจิทัล เราก็เห็นทองคำกำลังกลับมาครองความเชื่อมั่น แล้วสองสิ่งนี้เมื่อเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ฟังคิดไหมครับว่าถ้าทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์จริงที่ไม่มีใครปลอมได้ มารวมกับเงินดิจิทัลที่โอนย้ายได้รวดเร็วไร้พรมแดน มันจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดหรือไม่ การเปิดเผยที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินก็คือ บางประเทศกำลังทดลองเชื่อมเงินดิจิทัลกับทองคำสำรองจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น ดิจิทัลหยวน ที่เบื้องหลังมีข่าวลือว่ามีทองคำรองรับอยู่บางส่วน หรือบางประเทศในตะวันออกกลาง ที่เริ่มพูดถึงการสร้างเหรียญดิจิทัลที่มีทองคำค้ำประกัน เพื่อใช้ในการค้าขายพลังงาน นี่ไม่ใช่แค่การทดลอง แต่มันอาจเป็นต้นแบบของระบบใหม่ ที่พร้อมจะปะทะกับดอลลาร์โดยตรง แล้วจุดหักมุมที่น่ากลัวคืออะไรครับ ถ้าระบบเงินดิจิทัลที่มีทองคำหนุนหลังเกิดขึ้นจริง โลกอาจไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์อีกต่อไป การซื้อขายน้ำมัน ก๊าซ หรือแม้แต่สินค้าโภคภัณฑ์ อาจเปลี่ยนมาใช้เหรียญทองดิจิทัลทันที และเมื่อถึงวันนั้น มหาอำนาจที่เคยควบคุมโลกด้วยเงินกระดาษ อาจกลายเป็นฝ่ายที่ถูกตัดขาดออกจากเกม คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่การปะทะกันระหว่างเงินดิจิทัลและทองคำกำลังจะกลายเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงิน โลกอาจต้องเลือกระหว่างความเร็วที่ไร้ขอบเขต กับความมั่นคงที่ไม่มีใครลบได้คำถามคือ คุณผู้ฟังอยากอยู่ในโลกที่เงินเป็นเพียงตัวเลขในระบบที่ถูกปิดสวิตช์ได้ หรืออยากอยู่ในโลกที่เงินของคุณถูกหนุนหลังด้วยสิ่งที่มั่นคงที่สุดอย่างทองคำ คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ชุดนี้แล้ว ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่า ดอลลาร์เคยยิ่งใหญ่เพียงใด ทองคำเคยถูกทอดทิ้งอย่างไร จีนและรัสเซียกำลังซ่อนเกมลับแบบไหน และเงินดิจิทัลกำลังจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ใหม่ในสงครามการเงิน แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อทองคำกลับมามีบทบาทจริง ๆ มันอาจไม่ได้เปลี่ยนแค่ระบบการเงิน แต่มันอาจเปลี่ยนทั้งโลกไปอย่างที่เราไม่เคยนึกฝัน ปัญหาที่เรากำลังเผชิญคือ โลกในปัจจุบันเต็มไปด้วยหนี้สินเกินพิกัด เงินดอลลาร์ที่ถูกพิมพ์ออกมาไม่หยุดยั้ง กลายเป็นเหมือนเชือกที่รัดคอระบบเศรษฐกิจทั้งโลก ทุกประเทศถูกบังคับให้ผูกชะตากับสกุลเงินเดียว ทั้งที่รู้ดีว่ามันเต็มไปด้วยความเสี่ยง คุณผู้ฟังลองถามตัวเองสิครับว่า เราอยากฝากอนาคตของลูกหลานไว้กับเงินที่ถูกพิมพ์ขึ้นได้อย่างไม่มีขีดจำกัดจริงหรือ ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้น เมื่อประเทศต่างๆ เริ่มคิดว่าพอแล้ว พวกเขาหันกลับไปหาทองคำโลหะสีทองที่ไม่เคยหายไปไหน จีนสะสมทองคำในคลังเป็นหมื่นตัน รัสเซียก็เก็บทองแท่งไว้เต็มโกดัง ตะวันออกกลางเองก็หันไปใช้ทองคำในการทำธุรกรรมพลังงาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การเก็บสะสม แต่คือการประกาศชัดเจนว่า โลกพร้อมจะสร้างเส้นทางใหม่ ที่ไม่ต้องมีดอลลาร์คอยควบคุม และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย เราอาจได้เห็นสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตะลึง นั่นคือการเกิดขึ้นของระบบการเงินคู่ขนาน ด้านหนึ่งคือโลกเก่าที่ใช้ดอลลาร์ ด้านหนึ่งคือโลกใหม่ที่มีทองคำและเงินดิจิทัลหนุนหลัง คุณผู้ฟังคิดไหมครับว่า ถ้าโลกแยกออกเป็นสองขั้วเช่นนี้ เราในฐานะประเทศเล็กๆ จะเลือกเดินเส้นทางไหน จุดหักมุมที่น่ากลัวคือ หากดอลลาร์เริ่มอ่อนแรงจริง ๆ สหรัฐอาจไม่ใช่มหาอำนาจเบอร์หนึ่งอีกต่อไป อำนาจอาจไหลออกไปสู่เอเชีย สู่กลุ่มประเทศที่สะสมทองคำและกำลังผลักดันเงินดิจิทัลของตนเอง โลกที่คุณผู้ฟังคุ้นเคยอาจไม่ใช่โลกเดิมอีกต่อไป ราคาน้ำมันอาจไม่ถูกกำหนดด้วยดอลลาร์ แต่ด้วยทองคำหรือเงินหยวนดิจิทัล ค่าเงินบาทของไทยอาจไม่ผันผวนตามดอลลาร์ แต่ผูกกับทองคำหรือสกุลเงินใหม่แทน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าโลกเข้าสู่ยุคทองคำใหม่จริง ๆ เราอาจกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขในบัญชี แต่หมายถึงเส้นทางชีวิตของคนทั้งรุ่น อำนาจของประเทศมหาอำนาจอาจสั่นคลอน การค้าขายอาจเปลี่ยนเส้นทางใหม่ และอนาคตของลูกหลานเราอาจไม่ถูกกำหนดด้วยดอลลาร์อีกต่อไป แล้วคำถามคือ นี่คือโอกาสทองที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการก้าวสู่โลกใหม่ หรือจริง ๆ แล้ว มันคือกับดักทองคำที่พร้อมจะกลืนกินประเทศที่ไม่ทันเกมโลก คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บทสรุปของซีรีส์ แต่คือสัญญาณเตือนว่าโลกกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่แค่การตั้งคำถาม แต่คือการเตรียมพร้อม เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นเหยื่อในเกมที่ถูกเขียนขึ้นโดยคนไม่กี่กลุ่มบนโลก